Good morning เช้าวันหยุดนะคะ อันนี้วันนี้หมวย กับพี่อุ้ยตื่นสายค่ะวันหยุด แล้วก็เมื่อคืนเป็นคืนแรกที่หมวยหลับค่อนข้างดี เพราะว่า คืนก่อนๆน่ะ ก็จะต้องปลุกนาฬิกากลัวแบบไม่ตื่นเขาจะมาทำงาน นี่หน้าสดกับชุดนอนหมวยเลยมาบอกพี่อุ้ยขออาบน้ำแต่งตัวก่อนไม่ต้องเอางี้แหละ เนี่ย ชอบขายน้องอะทุกคน ก็อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า เพราะว่าแสงจะสวยมาก เสียงก็อาจจะเป็นแบบนี้หน่อยเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะ หน้าก็จะงัวเงีย ก็อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า วันนี้คือเดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยอาจจะลงมากินข้าวนะคะ เพราะว่า อาหารเช้าเนี่ยจะแบบ ถึง 10 โมงเช้า แล้วก็เดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยอ่ะวันนี้คือจะเบาๆหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญ คือหมวยกับพี่อุ้ยอาจจะชวนสังฆทานมาแล้วแหละกะว่าจะแวะไปทำบุญตามวัดที่เราเจอก็เดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพักตาม มุมต่างๆในโรงแรม แล้วก็อาจจะไปว่ายน้ำช่วงเย็นๆ เดี๋ยวมาดูกิจกรรม1วัน กับรีสอร์ทที่ไหนกับพี่อุ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าพี่อุ้ยไม่อยู่
Kalima ค่ะ
กับ Kalima รีสอร์ทเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันว่า Kalima รีสอร์ทเนี่ยสวยแค่ไหน มันสวยนะทุกไปเดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ย ขอไปกินข้าวก่อนนะ
หมวยทำอะไรคะ
หมวยจะกินกาแฟค่ะเนี่ยค่ะเขาเป็นเครื่องให้กดเอง ก็กดไป รอแป๊บนึง ทุกคนคะหมวยกับพี่อุ้ยเปลี่ยนชุดแล้วพี่อุ้ยชุดเซ็กซี่มาก เราจะไปเล่นน้ำอะค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวพี่อุ้ยช่วยแพนไปทางนู้นหน่อยคือมันสวยมากจริงๆเนี่ยค่ะ มันเป็น สระว่ายน้ำแล้วมันก็จะเห็นวิวทะเลฝั่งนู้น ตรงนี้มากสวยมาก คือก็รีบมาเล่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวค่ำๆฝนก็จะตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะข้ามแล้วที่สำคัญก็จะมีบาร์ในน้ำด้วย ว่ายน้ำอยู่แล้วหิวน้ำเห็นปะนั่งสั่งได้เลยดีมากอ่ะ ครับ
ดีค่ะ
สระน้ำไม่สูงมันลึกเท่าไหร่อะครับ ถึงนู่นเลยใช่ไหมอ๋อก็ไม่สูงไม่ลึกมาก
ไม่ลึกมากครับประมาณ120เซนก็ประมาณนี้ครับ
ของนี่ฝากไว้ตรงนี้ได้ไหมคะได้ขอบคุณนะคะ พี่เขาถ่ายให้เราไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเค
แป๊บนึง
ก็มีตรง จริงๆมีทางลงหลายทางแต่คิดว่าเขาน่าจะลงตรงนั้นเพราะมันเป็นบันไดให้ลงแล้วก็เดินอ้อมแล้วก็ไปข้างหน้า เขาก็บอกว่า ความสูงข้างหน้าเดี๋ยวเราเดินเลาะไปดูก่อน เนี่ยค่ะทุกคนที่หมวยบอกว่ามันสวยมาก ความลึกของสระอยู่ที่ 1.2 เมตรไม่ลึกมากแต่ว่าหมวยก็ไม่สูงมากก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ไปเล่นแล้วนะ อยู่ตรงแถวไหนของภูเก็ตคะพี่อุ้ย
มันอยู่หาดกะหลิมอ่ะใกล้ๆหาดป่าตองอะค่ะ เออ
ขับรถจากตัวเมืองมาไกลไหมพี่อุ้ย
ไกลอยู่นะ10 กว่ากิโลจากตัวเมือง
ประมาณกี่นาทีอะพี่อุ้ย
อืม เราขับมาเท่าไหร่อ่ะครึ่งชั่วโมงได้ไหม จากตัวเมืองนะคะครึ่งชั่วโมงเออ
น่าจะได้ ไม่เกิน40 นาทีอะคิดว่าน่าจะถึง
ใช่ ใช่
โดยประมาณนะทุกคน
โอ้มันเป็นวันพักผ่อนที่ดีมากๆเออ
วันนี้เราสองคนได้ออกไปไหนไหมคะพี่อุ้ย
ไม่เลยอยู่วิวหลักล้านที่โรงแรมเราก็ happy ละค่ะ
ได้
เนาะพักผ่อน
งั้นขอไปตัวไปเล่นน้ำก่อนเนอะพี่อุ้ยเนาะ
จ้า
จ้า ก็หลังจากที่หมวยกับพี่อุ้ยนะก็ไปเล่นน้ำฟื้นแล้วก็นี่เป็นมื้อเย็น มื้อเย็นเนี่ยตอนแรกเรา plan ว่าจะสั่งเนี่ยเราสั่งอาหารมาจากร้านส้มตำยำเผาอะนะคะให้เขามาส่งเพราะเมื่อวานไปกินแล้วอร่อยมากก็เลยสั่งมาอีกนะคะแล้วก็บอกให้ส่งแล้วก็มาส่งส่งฟรีตอนแรกจะขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าเขาก็จะมีแต่ฝนมันตกปล่อยๆก็เลยเดี๋ยวจะนั่งตรงระเบียงห้องแทน วันนี้ก็จะมีเหมือนเดิมเราชอบกินมากก็คือ หอยนางรม
หอยนางรมตัวโตๆ
ตัวโตๆแล้วก็
โชว์ให้ดู นี่ นี่นะคะ
ค่ะ แล้วก็ปลาหมึกอันนี้ไม่ใช่เขาบอกไม่มีไข่นะคะก็เป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวเนาะแล้วก็มี เนี่ยค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวันเบาๆแล้วก็จะกินละเพราะว่าไปว่ายน้ำมาเหนื่อยเดี๋ยวก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
อ่า ใช่ เดี๋ยวจะชิมหมดชิมไม่ดูไหม
ชิมเหรอคะ
<laughs> อ่ากุ้งอบวุ้นเส้นหน่อย
แล้วก็จานชามเนี่ยหมวยก็โทรไป room service ว่า ขออนุญาตขอยืมจานหน่อยเขาก็เอามาให้โรงแรมดีจริงๆนะที่เนี่ย
ใช่บริการดีมากค่ะ
สวย บริการดีมากสวยแล้วก็แบบ
service ดีมาก
service ดีมากเนาะ หมวยกำลัง ปึ๊บขอชิมก่อนละกันนะทุกคน
เป็นไง
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมแซ่บไหม
คือรสชาติเข้มข้นมากอ่ะปกติเอาวุ้นเส้นมันจะจืดๆใช่ป่ะอันเนี้ยเขาทำน้ำมันซึมเข้าไปในวุ้นเส้นอร่อย
อ่า อืม
อร่อยเลยอ่ะ
งั้นเราสองคนขอตัวไปทานกันนะคะ
ไปกันนะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะทุกคนก็อันนี้หมวยกับพี่อุ้ยก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะแล้วก็มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนหมวยบอกพี่อุ้ยว่าเฮ้ยพี่อุ้ยน่าจะถ่ายมากมุมตรงนั้นน่ะมันคือ มุมที่ เขาเรียกอะไรนะหาด
ป่าตอง
ป่าตองหมดลืมชื่อแล้วมันเป็นวิวของแบบยามค่ำคืนเดี๋ยวให้พี่อุ้ยช่วยแพนให้ดูหน่อยคือมันเป็นแบบทุกคนจะเห็นเขาแล้วก็แสงไฟยามค่ำคืนมากมันสวยมากจริงคือในมุมตัวเองที่บอกว่าสวยมากคืออะไรคุณลองดูสิว่าแบบมันเป็นภูเขาแล้วก็จะมีไฟเป็นแบบ ระยิบระยับอะมันก็เป็น สีสันยามค่ำคืนของภูเก็ตเนอะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบหาดป่าตองอุ้ยอะเมื่อกี้ห้องพักอยู่ชั้น5เนอะหมวยกับพี่อุ้ยเดินขึ้นมาอีกชั้นนึงเป็นชั้นดาดฟ้าตรงเนี้ยมันเป็นเคาน์เตอร์บาร์ปกติก็จะมีแบบ เนี่ยสามารถนั่งแต่ว่าเนี่ยเคาน์เตอร์เขาปิดเนาะก็ ที่นี่แทบจะไม่มีคนพักไม่ใช่ว่าโรงแรมไม่ดีนะคะโรงแรมเขาดีมากๆบรรยากาศก็ดีมากๆนะคะแต่ว่าเนื่องจากแบบคนก็มีความกลัวเนี่ยแล้วก็การที่เข้าภูเก็ตคือเข้มข้นมากเหมือนที่คลิปก่อนนะไปดูได้ว่า หมวยออกจากชุมพร 9 โมงเช้าถึงโรงแรม 3 ทุ่มกี่ชั่วโมง 12 ชั่วโมงบ้าไปแล้วอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ต่อจากเมื่อกี้ที่หมวยเล่าไปนะคะอันนี้ก็เป็นหาดป่าตองนะคะ
หาดกะหลิมกะแล้วก็ต่อด้วยป่าตอง
หาดกะหลิมก็คือ เมื่อวานที่น่าจะเห็นแล้วแหละที่หมวยอ่ะเดินไปซื้อไปกินอาหารนะส้มตำร้านส้มตำยำเผาใช่ปะแล้วก็ไปซื้อพวก เครื่องดื่มเบาๆที่ แฟมิลี่มาร์ท อันนี้ก็จะเป็นหาดกะหลิมแล้วก็ต่อด้วยหาดป่าตองนะคะสวยมาก มันเป็นแบบยามราตรียามค่ำคืนแต่เป็นยามค่ำคืนที่เงียบสงบ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่สไตล์ของภูเก็ตเนอะแต่ว่าหมวยเชื่อว่า อีกไม่นานทุกๆอย่างจะกลับมาคึกคักแล้วก็จะดีขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นและทุกคนก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะหมวยก็กับพี่อุ้ยก็ อยากจะเป็นกำลังใจและให้ความหวังทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามหมวยและก็พี่อุ้ยใน Channel Amazing YingThai นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย พี่อุ้ยก็ถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะคะ
แถมแถม